Nope.
เดี๋ยวนะ ทำไมยิ่งคุยเหมือนยิ่งโดนวะ แต่เข้าเกมเหอะ โอเคนะไซอินทุกคนกลับบ้านนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Five Nights at Freddy's ไปเข้าเกมกันเลย อันนี้คือตื่นตัวมาก ปกติไม่เคยเข้าเกมเร็วขนาดนี้ แต่ว่ามันก็เป็นธรรมดานะที่เราจะต้องตื่นตัว เพราะว่าวันนี้เรามารับบทเป็นผู้รักษาความปลอดภัยนะคะ ก็ต้อง alert จะมาง่วงซึมไม่ได้ ต้องมาเหมือนแบบว่าดื่มเครื่องดื่มชูกำลังมาเรียบร้อยแล้วแหมใน Discord เนี่ยมีจะให้ไปเล่น วี โอ วี อาร์ กันด้วย เอาอันเนี้ยให้มันรอดก่อน คือภาพเกมนี่คลาสสิกแล้วก็เก่ามากๆเลยนะฮะ มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาในช่วงที่เรากำลังรักษาการเนาะ แต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะทุกคนที่ว่าบีอ่ะเป็นคนฟังภาษาอังกฤษที่อังกฤษมากๆแล้วพูดรัวๆอย่างเงี้ยไม่เก่ง ฉะนั้นเพื่อความชัวร์ค่ะเดี๋ยวบีจะขึ้นซับให้สำหรับใครที่เป็นสายเนื้อเรื่องนะ สามารถอ่านได้เลย แต่ระหว่างนั้นน่ะบีก็จะมาบอกนะว่าเนี่ย <laughs> บีเป็นแฟน FNAF มาโดยตลอดเว้ย มีหลายตัวด้วยนะ อันนี้คืออยู่หัวนอนทุกวันเลยค่ะ ทุกคนเห็นไหม อันนี้จากภาคอื่นนะไม่ใช่ภาคนี้ค่ะ เราอะเป็นแฟน FNAF มาตลอด แต่ว่าเราไม่เคยกล้าเล่นมันเลยสักครั้งหนึ่ง เพราะอะไร jump scare นั่นเอง เกมนี้ขึ้นชื่อมากๆ เรื่อง jump scare ที่น่ากลัวสุดๆ และเราก็เป็นคนที่ตกใจซะด้วยก็เลยไม่ได้เล่นนะคะ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงเนี้ยก็รู้สึกว่าตัวเองช่ำชองนะ เป็นผู้มากประสบการณ์ด้านเกมผีแล้วล่ะ เราก็ต้องมาแล้วปะวะ
อืม
มีก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่วันนี้เฉยๆเลยอะ เปิดแคมราดูนะคะ พี่ๆเขาก็ยังอยู่กันนะ มีพี่ต่าย พี่เป็ด และพี่หมี มันจะไปยากอะไรอะ มันก็แค่อยู่ให้ถึง หกโมงเช้าถูกต้องไหม นี่วันที่หนึ่งค่ะ คือที่หนึ่งสามารถดูมุมขวาได้นะ มันจะมีเวลาบอกว่าเนี่ยตีหนึ่งอยู่ แล้วก็เป็นคืนที่หนึ่งของเรานั่นเอง โอ้ยเขาก็คุยกับเรานานเหมือนกันนะ ยังอยู่ที่เดิมนะ
You know? Uh, now, concerning your safety, the only real risk to you as a night watchman here, if any, is the fact that these characters,
เป็นเหมือนรุ่นพี่รปภ
uh, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
ของเราหรือเปล่าคนละกะอะไรแบบเนี้ย เหมือนโทรมาบอกว่าต้องทำอะไร ยังไงในค่ำคืน
They'll, they'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
นี้
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's Pizza, they'll probably try to
อ่ะยังอยู่ ไม่ได้กลัว ก็คือ
forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
แค่ เช็คเฉยๆให้ชัวร์
Um, now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross beams, wires, and animatronic devices,
ทำตามหน้าที่ค่ะทุก คน ตีหนึ่งก็คงไม่มีอะไรหรอก มั้ง
especially around the facial area. So you can imagine how having your head forcefully pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
เอ๊ะ อ๋อ ยังอยู่ที่เดิมค่ะ
Uh, the only parts of you that would likely see the light of day again would be your eyeballs and teeth that pop out the front of the mask.
เรามาเช็ค แคมรากันดีกว่ามันจะมี อันนี้เป็นหุ่นเก็บ เอ่อเอ้ยเอ้ย
Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
เดี๋ยวนะ
But hey, first day should be a breeze.
กล้องพัง
I'll chat with you tomorrow.
อุ้ย แล้วเขา หายไปอะ
Uh, check those cameras and remember to close the doors only if absolutely necessary. Gotta conserve power.
อันนี้พี่กระต่ายนะคะ
All right, good night.
พี่กระต่ายขยับไปอยู่ที่ห้องอีกห้องหนึ่งทางซ้ายมือ พี่กระต่ายขยับได้ สำหรับใครที่ไม่ได้รู้จักตระกูลซีรีส์เกมนี้เลยบีว่าน่าจะน้อยคนมากจริงๆใช่ไหม ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกับ Five Nights at Freddy's มากๆ เพราะมันเป็นเกมที่โอ้โห คู่ขวัญเลยอะของชาวชื่นชอบเกม Horror อะไรอย่างเงี้ย น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดี แต่ว่าถ้าใครไม่ได้รู้จักก็จะขออธิบายคร่าวๆว่าเราเนี่ยมารับบทเป็นรปภนะคะ เฝ้า Freddy Fazbear Pizza ใช่ไหม แต่ทีนี้ความสยองมันอยู่ที่ว่าเจ้าหุ่นพวกเนี้ยค่ะ จะเห็นได้ว่าเขาขยับได้เป็นไงล่ะ นี่ยังอยู่นะ ยังมีสามตัวอยู่ อันนี้ sorry out of order ขอโทษจ้า ปิดอยู่จ้า โอ้ ตรงนี้เป็นโซนห้องน้ำนะคะ แคมเจ็ด โซนหก กล้องพังนะ เห็นไหมว่าเขาขยับได้ แล้วเราเนี่ยก็ต้องคอยรักษาความปลอดภัย ดูเหมือนรักษาความปลอดภัยในชีวิตตัวเองมากกว่า เกมนี้นานมากๆแล้ว แล้วก็เพิ่งทำใจได้ในการเล่น หลังจากที่อดทนมานานตามที่น้องๆใน Discord ได้พูดเอาไว้ พี่ๆน้องๆ สำหรับใครที่อยากพูดคุยกับเบย์อย่างใกล้ชิดนะคะ สามารถเข้าไปที่ Discord ได้เลยนะ ชื่อ Skeleton Candy ค่ะ เดี๋ยวเบย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ แต่ไม่รู้ว่ามันมีอายุเท่าไหร่ ชิวๆป่ะวะมันคืนแรกอะ เราสามารถดูนี่ค่ะ ซ้ายขวาได้ แต่เบย์ไม่ได้คิดเลยนะว่าภาพในเกมมันจะเก่าขนาดเนี้ย มันเก่าจนขนาดที่ว่า โอ๊ยโอ๊ยปิดหน่อยสิเปลือง เออ ยิ่งเราใช้มากเท่าไหร่เนี่ย ทางด้านซ้ายเนี่ยแบตเตอรี่ power ของเราเนี่ยมันจะลดลงไปเยอะมากๆ แล้วไวมาก ตอนนี้เหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ เราก็ต้องใช้ในยามจำเป็นเท่านั้นเนาะ เอ๊ะ มีใครมา หายไปสองแล้วค่ะตอนนี้ อุ้ย ฟ็อกซี่ป่ะ เหมือนพี่หมาจิ้งจอก มีสี่ตัวเลยเหรอ แล้วเราก็เปิดปิดประตูได้อย่างนี้นะคะ อืม คอยเช็คกล้อง เฮ้ย ทำไมมันเขาจะออกมา เขามาด้วยเหรอ แต่ทุกคนก็ยังอยู่ไกลอยู่นะ มีว่าน่าจะได้อยู่ เอ๊ะ อ๋อ ตรงนั้นไม่มีใครค่ะ เป็นโต๊ะเก้าอี้ แต่สำหรับเนื้อเรื่องระยะยาวของจักรวาลเนี้ย เราต้องติดตามไปด้วยกันนะ เพราะว่ามันจะไม่ได้ทั้งหมดในทีเดียว งงปะ <laughs> มันจะไม่ได้แบบว่า เล่นอันนี้จบแล้วมันก็จบเลย เพราะว่ามันมี หลายเรื่องราวที่พ่วงกันเป็นจักรวาลใหญ่เลยค่ะ แล้วเหมือนว่าเพิ่งจะมีเวอร์ชั่น Live Action นะเข้าในโรงภาพยนตร์ด้วย ว้าย ต่อให้ New Game หรือ Continue เนี่ย มันก็คืนที่หนึ่งอยู่ดีนะคะ โอ้ แล้วให้เริ่มใหม่ ตายแล้วเนี่ย เพราะว่าเราพูดเยอะเกินไป แล้วทำให้เราไม่มีสมาธิในการดูกล้องวงจรปิดนะคะ เฮ้ย มีไม่รู้ว่าเขาออกมาด้วยอ่ะ คืนแรกเขาก็ออกแล้วเหรอคะเนี่ย อุ้ย มีเสียงดำๆดีๆดำๆโอเค เดี๋ยวคราวนี้เราจะตั้งใจให้มากขึ้น ก็ไม่เท่าไหร่ปะวะ จัมป์สแกร์ ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แค่ดุ้งๆ ข้อจำกัดอย่างหนึ่งที่วีเจอเลยอ่ะ ก็คือเราเล่นเกมที่มันสมัยใหม่มากขึ้นมาตลอดแล้วใช่ไหม แต่ทีเนี้ยพอเราไปเล่นเกมที่เขาสร้างมานานมากแล้วอ่ะ อย่างเกมเนี้ยนะคะ หน้าจอเขาอยู่ที่ประมาณ สามร้อยหกสิบ คูณเท่าไหร่เองอ่ะ มันไม่ถึงพัน ไม่ถึง เอช ดี ด้วยซ้ำอ่ะ แล้วมันทำให้การอัดวิดีโอของบีมีปัญหามากๆเลยค่ะ บีต้องอัดสองโปรแกรมซ้อนทับกันนะคะ เพราะว่าอีกโปรแกรมนึงกล้องแตกจนแบบ <laughs> คือตั้งค่าลำบากมาก แต่ด้วยความอยากเล่นเนาะ แล้วใจเราก็มาแล้วเราก็เอาซะหน่อย โอ้ แต่สังเกตว่าพอเรากดเล่นต่อเนี่ย เขาจะไม่ได้มีโทรศัพท์เข้ามาเนาะ เพราะว่าตอนที่เราเล่นรอบแรกเนี่ย เขาจะโทรมาจนถึงประมาณตีหนึ่งกว่าเกือบตีสองเลยใช่ไหม ถึงจะวาง ตอนนี้ทุกคนยังอยู่ดีค่ะ ประเด็นเลยอ่ะคือตอนที่ คุณคนนี้ค่ะ ฟ็อกซี่ปะ เขาวิ่งมา มีรู้นะว่าวีต้องปิดหน้าจอแล้วมาปิดตรงนี้อะไรเงี้ยใช่ไหม ตาม ช่องทางที่เขาน่าจะวิ่งมาหา แต่บีกดไม่ทันน่ะ บีไม่รู้จะทำยังไง เราจะเลี่ยงไม่ดูแคมหนึ่งซีไหม เฮ้ยเนี่ยมันมีเสียงแบบดำดำดำดีดำ ดำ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  สบายใจจังเลยนะ <laughs> พวกหุ่นเขาก็จะถือเครื่องดนตรีด้วยนะคะ เพราะว่าตามเนื้อเรื่องเนี่ย หุ่นพวกนี้คือหุ่นที่เอาไว้ร้องเพลง ให้ความสนุกสนานกับเด็กๆ แต่ไม่ใช่กับกูไง มีจะพยายามไม่กดหนึ่งซี <laughs> เพราะพี่กลัวแบบกลัวกดแล้วแบบเขาพุ่งพุ่งเข้ามาประมาณตีสี่ป่ะ เหมือนจำได้ว่าประมาณตีสี่ตีห้านะ เวลายาวนานเหลือเกินเนี่ย เราก็เซฟแบตไว้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะตอนนี้ เฮ้ย ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ดีดี เดี๋ยวเราจะนั่งอยู่กันเฉยๆก่อน <laughs> รอตีสี่ ไม่รู้สึกว่าแค่ธรรมดา มันก็หมดไวมากแล้วนะ หกสิบหกแล้วอะ แบตมันเสื่อมหรือเปล่า ทำไมเขาเนี่ยหกห้าแล้วอะ ทำไมเขาไม่ให้มันมีแบตเพียงพอสำหรับการใช้งานหน่อยวะ เอาละ หายไปหนึ่งค่ะ นี่ พี่เป็ด พี่เป็ดเนี่ยไม่รู้สึกว่าเขาจะมาถึงตัวเราง่ายเนาะ <laughs> ง่ายเนาะ ตีสามแล้ว หุยพี่เป็ดหาย พี่เป็ดข้ามไปนู่นค่ะ แคมเจ็ด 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 ยังอยู่แคมเจ็ด ตีสามนะคะ ตอนนี้แบตเหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เสียงอื่นๆนี่มันเป็นเสียงพัดลมหรือเปล่า ไม่แน่ใจแล้ว โอ้โห มียายแมงมุมด้วย <laughs> จะค่ำคืนอะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย เฮ้ย โห เชี่ย พี่เป็ดมาอยู่ห้องข้างเราแล้วค่ะตอนนี้ อุ้ย พี่ต่ายก็ออกมาแล้ว เหลือพี่หมีนะ พี่หมียังเจียมเจียมยังโอเคอยู่ แต่พี่เป็ดมาใกล้มากๆค่ะ อยู่ทางขวามือของห้องเรา เฮ้ย มีเสียงเดินมึง มีเสียงโหยหวนอะ <laughs> เฮ้ย ถ้าทุกคนใส่หูฟังนะแบบ จะได้ยินชัดมากเลยอะ แคมสาม โอ้โห นี่พี่ต่ายหรือเปล่าคะ อยู่ใกล้กันมากเลย พี่หมียังอยู่ที่เดิม โอเค ได้อยู่มั้ง ตีสี่แล้ว เฮ้ย มันมีเสียงเดิน นี่มาแล้วปะเนี่ย เป็นร่างหุ่นมาแล้วค่ะ ซ้ายขวาเลย ไม่นะ มันเป็นข้อดีหรือข้อเสียที่มันมีเสียงเดินอะ เฮ้ย เสียงอะไรอะ เฮ้ย เสียงมันน่ากลัวมากเลย เสียงมันแบบกึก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  เป็นเสียงช็อตหรือว่าเหมือนเสียงเป็ด จิกอะ จิกอะไรสักอย่างหนึ่งแบบ อย่างเงี้ย เราจะคิดมาก คิดมากไปเองแหละ โถ เราก็ต้องมีสติ เฮ้ย เราเป็นรปภใช่นะเว้ย รักษาความปลอดภัย สังเกตว่าบีไม่ไปเปิดแคม ซี หนึ่งเลยนะ <laughs> หนึ่ง ซี อะ กลัวเขาพุ่งมา ตีห้าแล้ว อีกแป๊บเดียวปะ เราต้องอยู่ให้ถึงหกโมงใช่ไหม ใกล้แล้วแหละ โถ สบายอยู่ บีจะพยายามไม่ดูกล้อง มันตีห้าแล้ว โดยปกติคือถ้าเขาจะมาทำอะไรเราอะ เฮ้ย เชี่ย เสียงเดินอะ ว้าย <laughs> จังหวะนั้นลงมาก โอ้ย เปิดไปแล้วเจอพอดี แต่ดีนะ หกโมงแล้วเลิกกะ รอด อ่า นี่ไง พอเราเริ่มครั้งใหม่ ในคืนที่สองก็จะมีโทรศัพท์เข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่บีกดรับไม่ได้นะ ไม่มีปุ่มให้กด เหมือนเป็นคัตซีนอะ เอ้ย เมื่อคืนเราสบายสบายปะวะ
Uh, well, if you're hearing this and You made it to day two. Uh, congrats.
วันที่สองแล้วนะ
Uh, I, I won't talk quite as long this time since Freddy and his friends tend to become more active as the week progresses.
ยินดี ด้วย เดี๋ยวฟังไม่ ออกอะ <chuckles>
Uh, it might be a good idea to peek at those cameras while I talk, just to make sure everyone's in their proper place, you know.
เฮ้ย หายไปตั้งแต่หัว วัน ไป ฝั่งซ้ายแล้ว
Uh, interestingly enough, Freddy himself doesn't come off stage very often.
เฮ้ย ไวจังวะ
I've heard he becomes a lot more active in the dark, though, so hey, I guess that's one more reason not to run out of power, right? Uh, I also want to emphasize the importance of using your door lights.
มีเสียงเดิน อะ
Uh, there are blind spots in your camera
โหมาใกล้มากอะ ตอนนี้อยู่ห้องข้างหน้าเราแล้วนะคะ
and those blind spots happen to be right outside your doors. So if, if you can't find something or someone on your cameras, uh, be sure to check the door light.
ถามจริง นี่เพิ่ง เริ่มเที่ยงคืนเองนะ
Uh, you might only have a few seconds to react. Uh, not that you would be in any danger, of course. Uh, I'm not implying that. Uh, also, uh, check on the curtain in Pirate Cove from time to time. The character in there seems unique in that he becomes more active if the cameras remain off for long periods of time.
Pirate Room
I guess he doesn't like being watched.
ห้องนี้ค่ะ เขาบอก Pirate
I don't know. Uh, anyway, I'm sure you have everything under control.
แสดงว่าคืนนี้พี่แกต้องดุ แน่เลย อะ
Uh, talk to you soon.
พี่ Pirate วางไปแล้วค่ะ กลับเข้าสู่ความเงียบงัน ก็ไม่เท่าไหร่หรอก อ่ะ เสียงเดิน เฮ้ย เสียงเดิน เฮ้ย <chuckles> กลัว กลัวเขาวิ่งมาแล้วแบบ เรากดไม่ทันอ่ะ แล้วมันต้องเริ่มใหม่ เสียงเดินมันทำเราหลอนเหมือนกันนะ มันเป็นเสียงเดินหรือเสียงอะไรวะ จิกจิกจิกเนี่ย ทุกคนห้ามครึ่งจอนะคะ เต็มจอ ฟังเสียงใส่หูฟังหรือเปิดดังๆเป็นเพื่อนด้วย เดี๋ยวแกล้งเอาเสียงบีบเบาๆแล้วเอาเสียงเกมดังๆเลย <chuckles> ทุกคนจะได้หลอนไปกับบี อยู่เป็นเพื่อนกันนะ หุย ตอนนี้เขาอยู่ห้องข้างหน้านี่เลยค่ะ แต่ว่ามันเป็นห้องข้างหน้าที่แบบเหมือนห้องข้างหน้าก่อนที่จะมาอยู่ห้องเนี้ย ห้องไฟอ่ะ เฮ้ย เชี่ย กล้องมันพังอ่ะ อ๋อ พี่เขาถอยไป อุ๊ย <chuckles> เขาไม่ได้ถอยไป พี่เป็ดออกมาแล้ว พี่หมียังอยู่ที่เดิมนะคะ อุ๊ย นี่มันเริ่มมาแล้วอ่ะ พี่ก็ดุเกิน พี่อยู่นานนะ <chuckles> พี่อยู่นานมาก เพิ่งจะตีสองแบตเหลือหกสิบ อุ๊ย อุ๊ย เชี่ยอะไรเนี่ย อะไรอ่ะ พี่เขายังอยู่ปะ อ่า <laughs> มีเสียงเดินค่ะ น่าจะไปแล้ว โอเคไปแล้ว คือมันดูตรงเงาได้นะ ถ้าเขาอยู่มันจะมีเงาเหมือนหมีนิดนึงค่ะ พี่กระต่ายสิ ไม่ใช่หมี เขาเดินกลับไปแล้ว พี่หมียังอยู่สงบนิ่งขอบคุณมากค่ะพี่หมี เสียงอะไรวะ เสียงเดิน เสียงคุยของ เสียงห้องเนี้ย ทุกคนได้ยินชัดไหมพอวีเปิด อ่ะ ชิบหายกล้องพังหมดเลย <laughs> หัวเราะ หมดความเป็นกุลสตรีเลยนะ เราเป็นคนหัวเราะอร่อย กล้องมันพังหมดเลยอ่ะ ไปแล้ว ดุจังคืนนะคืนสองเองนะ มีเสียงเดินอยู่รอบๆตัวเลยอ่ะ ไปนู่นแล้วค่ะ ไกลอยู่ แต่พี่เป็ดอะหายไปนะ พี่เป็ดทำกูตกจริต <laughs> แล้วแบตเหลือ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเรายิ่งปิดประตู ยิ่งใช้ power ยิ่งดูกล้องเนี่ย มันลดไวมากอะ มีเสียงเดินอีกแล้วค่ะ แต่พี่เขาเดินอยู่ห้องไหนอะ โอ้ อยู่ตรงนี้ทางซ้ายมือ แต่พี่เป็ดไม่เห็นนะคะ หายใจเข้า อ้าวนี่มันหายใจออก เสียงเดินน่ะ มันเดินเข้ามาใกล้ๆอ่ะ อุ้ยอยู่ห้องข้างเลย ว้าว้า เสียงอะไรอ่ะ พี่เป็ดอยู่ใกล้ๆ พี่หมีอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่พี่หมี พี่ตาย คือพี่ต่ายกับพี่ เอ่อ พี่หมีเนี่ยเขาหน้าตา ใกล้เคียงกันมาก เสียงอะไรวะเนี่ย เวลาอยู่ในความมืดเลยนะ สังเกตว่าเขาหุ่นเขาจะเป็นเหมือน อย่างเงี้ย <laughs> อย่างเงี้ยคืออะไร น่าจะคล้ายๆกัน แค่ต่างกันแค่ หูหูยาว กับหูไม่ยาว เอ่อ พี่คนนี้เขาก็จะหูยาวหน่อย ยังอยู่เนาะ ถามจริง แล้วมาสองข้างทุกคน แล้วดู power มันจะลดลงไวมากอะ เชี่ย ไปแล้ว ไปแล้วต้องรีบเปิดนะคะ อันนี้ยังอยู่เปิดไม่ได้ ไปเถอะ <laughs> กดดันใช่ไหม เกมอะไร เกมฝึกความอดทน แล้วมันมีเสียงเดินตลอดเลยอ่ะ เอ้ย ไปแล้วปะ ยังอยู่ โอ้ ทุกคนแบตเหลือ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ โอเค ข้างขวาไปแล้ว เฮ้ย นี่ก็ไปแล้วเหรอ ไปแล้ว ตีห้าแล้วค่ะ เสียงเดินอีกแล้วอ่ะ เสียงอะไรวะเนี่ย เออ ใกล้มากอะ แต่มันไม่มีแบตเพียงพอจะดูแล้วอะ ตอนนี้เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ แล้ว สองเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน ไม่นะ <laughs> แหมจู่ๆก็รู้สึกว่าเป็นรปภที่เก่งขึ้นมานะคะ วีสามารถรอดมาสองคืนได้แล้วนะคะ ตอนนี้เราจะไปคืนที่สามแล้ววีว่าน่าจะโหดขึ้นแน่ๆเลย ยังไงก็ขอฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดไลค์หรือกดแชร์ กดคอมเมนต์อะไรก็ได้ที่จะเกิดขึ้นในคลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีนะคะ ให้บีได้มีแรงสู้ในคลิปต่อๆไป เพราะว่าเกมนี้บีหวาดกลัวเหลือเกิน แล้วบีก็ทำใจกล้ามาจนวันนี้ได้กล้าเล่นแล้วนะคะ หวังว่าเพื่อนๆจะสนุกกันแล้วก็ อี พี หน้ามาเฝ้ายามไปด้วยกันเถอะ ไม่รู้ว่ามันจะ <laughs> ง่ายดายอย่างนี้เหรอ แต่กลัวไม่นะ <laughs> วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย